ไหม
หนุกปะ
ไหม
หนุกไหม
ดอก
หนุก อะไรโอเค นั่งดีๆเดี๋ยวคอหักลุกนั่งดีๆนั่งใหม่นั่งใหม่
ไว้
ลุกก่อนลุกนั่งดีๆ
ดาว
หนุกไหม
ไป
ฮะ
ไป
ไม่หนุก หนุก
ไป
ไปไป
ไป เย่
ชื่ออะไรคะ
เจ้า
เจ้า เจ้าน่ารักปะ
เจ้า
เจ้าสวยปะ
ใจ
เจ้าอ้วนปะ
ไอ
ใครเป็นหมู
อ๋อ
หมู หนักจังกี่โลแล้วเนี่ย
เรา
โลเดียว
เรา
สิบห้าโลไม่ใช่เหรอ
ไป ไป
ไหนเจ้าอวดผมดิตัดผมใหม่แม่ตัดให้ <laughs> ไหนเงยหน้าดิเงยหน้า โอ้เต๋อได้ใจ <laughs> แม่ตัดให้สวยไหม